เตอร์วัน first premiere แล้ว วันนี้มันจะแบบอุ๊ยหลายคนรอคอยแล้วค่ะ จะได้ชมสักทีซีซั่น2
ถามพี่แหละ
ถามผมเหรอครับ
ได้หมดเลยค่ะ
ทำไง
พี่เตอร์ก็ได้ค่ะ
อะไรนะคะ
ผม อ่ะวันนี้จะได้ชมกันละซีซั่น 2ที่รอคอย
โอเค ค่ะ เชิญค่ะพี่เตอร์
เดี๋ยวนะครับ
ให้พี่เรา
เมื่อกี้ผมชุลมุนอยู่คำถามคืออะไรนะครับ
อย่าเถียงกันค่ะอย่าเถียงกัน
คำถามคือขอโทษครับ
คือวันนี้หลายคนแบบรอคอยแล้วค่ะที่จะได้ชมซีซั่น2เอาง่ายๆคือ
ครับ
หลายคนบอกว่า มันน่าดูมันจะขมมันจะครบรสยังไงวันนี้ EP แรกเราจะเสิร์ฟขนาดไหนคะ
โอ้โหเสิร์ฟขนาดไหน ผมว่า5 นาทีแรกก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ก็มีหลาย
สุดยอด
ๆ มุมครับ แล้วก็มีอย่างที่เคยเรียนแล้วมีหลาย ๆ คู่เพิ่มขึ้นมา ผมว่า
ค่ะ
แฟน ๆ ที่ติดตามทุกคู่ก็จะได้ เดินทางไปกับความสัมพันธ์ของเขาเหล่านั้นแน่ ๆ ครับ ทั้งขมและหวาน
ว้าย
เอ๊ะ spoil วะเนี่ย
เอาที่ต่อค่ะ
ก็ Level Up ค่ะ จาก Pit Babe The Series ซีซั่น1มาเป็นซีซั่น2เนาะ เราก็มี keyword ว่า Level Up เพราะฉะนั้นทุกอย่าง up หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวละคร ที่เรื่องราวก็เติบโตขึ้นนะคะ Level Up ขึ้น ทีมงานพวกเราก็ Level Up เหมือนกัน นักแสดงทุกคน Level Up หมด แล้วก็ Production ก็ Level Up ทุกอย่าง Level Up หมดจริงๆค่ะ
มันเข้มข้นกว่าเดิมมากเลยค่ะ
เข้มข้นกว่าเดิมไหมคะพี่เอส
5 นาทีรู้เรื่องครับ
ถ้ากระพริบตาใน5 นาทีนี้ถ้าไม่รู้เรื่องถ้าดูไม่รู้เรื่องก็คือจบเลยนะคะ
ลืมตาตลอด 50 นาทีนี้ดีกว่าครับ
ลืมตาให้กว้างๆไว้เลยค่ะ
ค่ะ
สนุกแน่ๆค่ะ คือ บางอย่างมันก็
มันก็
spoil ไม่ได้เนาะ
อืม
spoil ไม่ได้ เพราะว่าต้องบอกว่าโดยความที่มัน level up ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายสิ่งค่ะ ที่มันอาจจะเป็นแบบนี้แต่อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะแบบ คนนี้มานึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้เรื่องไหมเนี่ย
ผมรู้แม่พูดถึงเรื่องอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
อย่าง EP แรกก็คือฤดูการแข่งขันเลยใช่ไหมคะจะได้เห็นกัน
พวกเรารู้
คือสิ่งสำคัญก็คือ Pit Babe The Series เป็นซีรีส์ของนักแข่งรถค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังคงความเข้มข้นของการแข่งรถอยู่ ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะเปลี่ยน location ของการแข่งรถใหม่ใช่ไหมคะพี่เตอร์
ครับ เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการจากภาคหนึ่งมาครับ โดยการให้มันสนุกขึ้น แล้วก็หลากหลายขึ้น แล้วก็ เข้มข้นขึ้น
เราก็ไม่ได้ไปแข่งกันที่สนามเดิม ตอนนี้เราก็จะเป็น race ที่แบบ
Street
เป็น street race นะคะ แล้วก็มี night race อะไรเงี้ย ก็จะแบบเป็นการแข่งขันที่แบบหลากหลายขึ้น แล้วก็ได้ลุ้นกัน นอกเหนือไปจากเรื่องของการแข่งรถก็คงเป็นเรื่องของพลังพิเศษนะคะ ที่ตัวละครบางตัวที่ต่อเนื่องกันมาเนาะ เราก็รู้ว่าเขามีพลังพิเศษ ไอ้ตัวพลังพิเศษนี่แหละมันก็เป็นปัญหาสำคัญของซีซั่น2ด้วยเหมือนกัน และในแง่ของความรักความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน จากคนที่ รักกันในซีซั่นที่แล้วมาซีซั่นนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า หรือในบางคู่ที่แบบ ซีซั่นที่แล้วเหมือนแบบเมื่อเอยเมื่อนั้นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะซีซั่นนี้ก็อาจจะแบบเอ๊ะมีโอกาสได้ลงตัวกันไหมลงเอยกันไหมอะไรเงี้ยโอ้ยมีอะไรเต็มไปหมดเลย
เอา spoil เหรอ
อย่างในเพจ spoil ไปแล้วว่าแค่เปิด EP แรกก็เหมือนกับ สนามแข่งก็เปลี่ยนมือคิงแล้ว
จบแล้ว
ยังไง
อ้าวจบกัน
คุณไม่แพ้
แมวแก่อีกแล้วผม
ไงล่ะไงล่ะ
ก็นั่นแหละอย่างใน trailer เราได้เห็นกันก็โดนล้มไปแล้วซีซั่นนี้ก็ มันมีเรื่องราวอีกเยอะ มันพูดไม่ค่อยได้ครับ มันเป็นการ spoil
คิงโดนล้มไปแล้วค่ะ
โดนล้มแบบมีเหตุผล ไม่ได้โดนล้มแบบ แพ้อย่างนั้นเนอะพูดให้มันดูดี
ก็แพ้แหละ
อย่างไรแบบคลิปที่แบบ trailer หรือตัวอย่างอะไรออกมาเขาจะแบบมีความหวานซ่อนความหวานอยู่ในนั้น ความโรแมนติกอยู่ในนั้น แต่ทุกคนจะได้รับสารว่าเรื่องนี้จะแบบแนวแบบ เฉือนฟาดฟันต้องเข้มข้นต้องขมอะไรอย่างเงี้ย
หวานเหรอพี่ว่าหวานน้อย ส่วนใหญ่จะเผ็ด
หวานน้อย
ออกไปในแนวเผ็ดมากกว่าค่ะ
ออกแนวเผ็ดมาก
ออกไปในแนวแซ่บมากกว่า
ผิวก้อยดิบ
ดิบมาก
ความเผ็ดนี้
อันนี้เดี๋ยวให้แต่ละคู่ยืนยันเอาเองครับ
ออกไป
แต่ละ
ออกเลยครับเอาไล่นี่เลย ออกเลย อ๋อไปก็ได้
ไป
เลย ไปจริงด้วย
ไปแล้ว ไปไกลเลย
ใช่ใช่
ก็เหมือนที่พีเตอร์พูดไปครับ 5 นาทีแรกได้เห็นเลย แต่ผมว่ามันไม่ใช่ 5 นาทีแรกครับ มันคือ 1 วิแรกครับ
มันคือซีนเปิดแล้วกันมันคือซีนเปิดก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
เผ็ดขมแน่นอนซีซั่นนี้แล้วก็เรื่องราวมากมาย อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะ ต้องรอดูกัน
ของเราล่ะ
ของผมนะครับผมก็ อยากให้ลองติดตาม ค่อยๆติดตามการดำเนินเรื่องแล้วก็การเล่าเรื่องที่ ทุกอย่างมีเหตุมีผลของมัน
ใช่
รวมถึงฉากแสงสีที่ทุกคนแบบ ตั้งตารอมันก็มีเหตุมีผลของมันนะครับ ก็ทำให้ มันเกิดสิ่งนี้และ คนคนนี้เขาก็จะคิดแบบนี้ เข้าใจไหม
เข้าใจที่ไม่
เหมือนเข้าใจพูดคนเข้าใจคนเดียว
หมายถึง
ไม่แบบใน trailer มันจะมีซีนแบบที่แบบผมแบบ
โมโหใส่พี่
มันมีเหตุผลทุกอย่าง
มันมีเหตุผลของมัน
โอ้โห อ่ะ
คู่นี้แหละฮะ
คู่อะไร
ครับผม คู่ผม
อี
คู่แกะ
เฮ้ย EP แรกก็จะมีความหวานๆหน่อยครับ
หวานๆยังไม่เสิร์ฟผมครับ
แต่มีปนขมนิดนึงเรื่องพลังพิเศษของเจฟครับเริ่มเหมือนวางแล้วว่าแบบทิศทางจะเป็นยังไงครับใน EP ต่อๆไปครับ
ใช่ในซีซั่นนี้ถ้าใครยังกินขมไม่เป็นเดี๋ยวสอน
นี่
หวานเป็นลมผมเป็นยา
ทำเซียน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  เออ
อ่ะเป็นกาฟิล
โอเคเป็นกาฟิล
อ่ะคู่นี้
ทั้งหมด
นั่น
นัดปิงนัดปิงนัดปิงเอ้ยปิงนัด
เออเป็นนะ
ก็จริงๆแล้วซีซั่นนี้เป็นแบบตัวละครใหม่ครับ เป็นนักวิจัยที่ถ้าดูจากใน trailer แล้วก็ชอบว่ายน้ำชอบแทงสนุกอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าจะชอบทำอะไรอีกบ้าง
ก็สำหรับของผมก็ สำหรับตัวละครคุณพีทนะครับ ก็เกิดมาไม่เคยหวานอยู่แล้ว
ตัดพอ
ครับ ส่วนในเรื่องพวกการแข่งรถการ ลงทุน ก็เป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเรื่องที่เป็นปัญหา เรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องหัวใจครับ
เฮ้ย
อยากให้ทุกคนรอดูว่าเดี๋ยวคุณพีทเขาจะเลือกทางไหนกันนะ
ครับ
ยกฟัง
ยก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 
นะครับแม่เรามีเยอะกันด้วย
ครับผม
ครับผมคู่ของเราก็
ต้องบอกว่า EP 1เปิดมาค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะฮะสำหรับคู่เรานะเพราะว่า
โดนคุมว่ะ
อาจจะโดนคุมกำเนิดก็ได้ เพราะว่าดูไปแล้วอาจจะแบบว่าเฮ้ยเหมือนซีซั่นแรกอีกแล้ว
เปลี่ยนแปลง level up
ไม่ใช่เพราะว่ามันเปิดมาด้วยความคลุมเครือไง เปลี่ยนไปยังไงอะครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูสิครับ
ต้องรอดูครับเพราะว่า
แต่ใน trailer กับ teaser ที่ spoil ไปอ่ะเห็น คิมกดเคนตะลงโต๊ะนี่มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่าง
ใช่
ใช่แล้วระหว่างฉากที่ ของคอแล้วมีปืนอยู่ด้วย มันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มัน เงื่อนงำอยู่
เงื่อนงำ
มันมีเงื่อนงำ
เอาไว้
ใช่ ไม่มีเพราะมัน spoil ไปแล้วใน trailer เราพูดได้ใช่แต่อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยเพราะว่ามันค่อนข้างดำเนินความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆระหว่างคิมกับเคนตะ
ใช่มันน่าคิดนะครับว่านักฆ่าเนี่ยโดนนักแข่งกดได้ยังไง
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูได้คิดมาก
ผมแพ้เขาได้ไงผมงงเลย
รอดูเลยรอดูเลยน่าติดตามมากครับ
ครับ
ต่อไปค่ะ
ไม่ใช่
อะไรวะ
มาแล้วมาแล้วนี่นะ
ขออนุญาตครับ ไม่ใช่เมื่อกี้ตกไฟตั้งนาน ซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นที่ผมมีลุ้นที่สุดแล้วครับ ในความเรื่องความรักผมมีลุ้นที่สุดแล้วครับ
อันนี้ spoil ปะเนี่ย
ไม่ถึงมีลุ้นไงมีลุ้นไง
ส่วนตัวโซนิกก็เป็นตัวที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศครับก็หนีเขาไปหนีแบบทีม X Hunter ไปแต่แบบก็ต้องกลับมาหาความชัดเจนอะไรบางอย่างครับ ก็ spoil ได้เท่านี้
เกรงนั่นดูเกรง
คือมันค่อนข้างมันจะขมครับพี่มันขมหน่อยครับ ผมอยากหวานครับ คือจริง ๆ ผมอยากหวานนานแล้ว
หวานหรือเปล่านี่ต้องไปรอดูครับว่าตอนจบจะเป็นยังไง
รอดู
เอาตอนจบเลยเหรอ
น่าจะรู้สึกว่าน่าจะรักกัน EP 14อะ
EP 13 EP
ถ้า spoil EP แรกก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศครับ แล้วก็มาเจอเขากับทีม X Hunter อะไรอย่างเงี้ยครับ
รีป๊อป
ป๊อปต่อไป
รีป๊อปด้วย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
รีป๊อปหรือป๊อปลี
ขออนุญาตครับ
รักกัน EP 15 นะ
เราคุยกันด้วยเหรอ นะครับก็ถ้าความสัมพันธ์
ไม่มี
ไม่มี เรียกว่าการ เอาเป็นการเติบโตของตัวละครวินเนอร์แล้วกันครับก็เรียกว่าก็ออกมาจากคุกแล้ว แล้วก็ออกมาเพราะอะไร ก็อาจจะมีเหตุผลคนที่มีเบื้องหลังอยู่ แล้วก็เหตุผลของวินเนอร์ก็ผมว่ามีอย่างเดียวคือใช้ชีวิต ไม่ได้มี goal อะไรสูงสุด
ใช้ชีวิตใช้ง่ายใช้ชีวิตปั่นไปเรื่อย
ก็สำหรับตัวดีนซีซั่นนี้การกลับมาของดีนนะครับ คงมองการดำเนินชีวิตมากกว่า ว่าหลังจากนี้เนี่ยเป้าหมายของดีนคืออะไรกันแน่ คือต้องรอดูว่าการกลับมาครั้งนี้จะแก้แค้นหรือว่าแก้ไขครับสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน คือเปิดมาซีซั่นนี้ก็อาจจะยังมีความคลุมเครือกันอยู่ ต้องรอดู EP ต่อๆไปแล้วกัน แล้วทุกคนจะได้คำตอบครับ
ตอน EP 14
เรา 13
ครับผม
มิวกับโทนี่แล้วกัน
มิวโทนี่มิวโทนี่มิวโทนี่นะ
โทนี่
โทนี่อยู่หลังนะ
ไม่มีความสัมพันธ์
โทนี่มิว
มิวต่อ
ครับ ก็ซีซั่นนี้นะครับ มาเพื่อล้มแชมป์
โมโหเลย
จริงๆก็จริงๆไม่ใช่แค่ล้มแชมป์นะครับ ก็ทำล้มไปหลายคนแล้วเหมือนกัน
จะอายไหม
เกรงใจลุงหน่อยเฮ้ย
ไม่ได้เว้ย
ก็จะเป็นตัวละครลับครับ จริงๆ เรามีหลายตัวละครลับมากที่มาสร้างสีสันในซีซั่นใหม่นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูทุกๆคนเลยนะครับ
หลายคนแซวว่าต้องจับตาคุณดีใช่ไหมคะ
จะผมแล้วครับ โอ้ยแปะแสงสปอตไลท์ต้องส่อง
ว่าเป็นคนดีใช่ไหม
เพราะเป็นคนดีครับเลยครับอยากให้ติดตาม
โทนี่ ค่ะโทนี่
ดูเหมือนพี่เอ็นอยากชี้แจงอะไรกับน้อง
<laughs> เขามาเพื่อสร้างสีสันครับ ตัวแสบประจำซีซั่นนี้ครับ ก็โทนี่ก็ฝากติดตามแล้วกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
นึกว่าจะ spoil
ฝากติดตามไง ทุกคนก็จะบอกว่าโทนี่แบบ โดนเสียบไปแล้วใช่ไหมตายไปแล้ว แต่ทำไมยังมายืนอยู่ในซีซั่น2มันต้องมีอะไรแต่บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อกลับมาแล้วก็เป็นคนที่สร้างความวุ่นวาย เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกเรื่องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับ
วุ่นวายไปหมด
ลูกรักของป่า ใจเย็น
มันบอกว่าวุ่นวายไปหมด
ๆ อันนี้ชีวิตจริงป่ะ
อันนี้พูดว่า
ค่ะค่ะ กลับไปครับพี่เตอร์
ถนัดครับ
เรากลับไปยืนที่เดิม
จอห์นวิก
จอห์นวิกจอห์นวิก
คีนูรีฟ
ครับ
เอาที่เหรอคะ
งั้น
วันนี้จริงๆ first premiere เรานี่คือ uncut ใช่ไหมคะที่ทุกคนได้ดูพร้อมกัน
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นเวอร์ชัน uncut ค่ะงั้นในโรงแล้วจอใหญ่
เวอร์ชัน uncut ครับ
เต็มตา
เต็มตา
ใจแน่นอน
เต็มตาเต็มใจแน่นอนค่ะตื่นเต้นค่ะ
ยิ้มอะไรอะพาเวล
เปล่าแค่คิดที่จะถ่ายไป
เชื่อว่าทั้งนักแสดงทุกคนรวมถึงพี่ชอตร่วมกับพี่เอสก็คือแบบวันนี้มันแบบเนาะ on วันแรกด้วยแล้วกระแสมันดีมากแฟนๆรอแบบมันหายเหนื่อย
ก็เป็นความตื่นเต้นนะคะ เมื่อกี้ก็คุยกันอยู่ว่า ตอนซีซั่น1ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้น ถามว่าซีซั่น2ก็ยังตื่นเต้นอยู่ แต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่อาจจะแบบแตกต่าง
ค่ะ
ไปจากคราวที่แล้วคราวนี้ แต่แน่นอนนะคะความลุ้นความแบบอยากรู้ ว่าสิ่งที่พวกเราทำงานกันมาเป็นปีซีซั่นนี้ก็ปีกว่าเนาะด้วยความแบบเหนื่อยยาก และร้อนมาก และฮาลือโหดมากเนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็งานส่วนหนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมให้ดูกันวันนี้แล้ว ก็ตื่นเต้นอยากรู้ว่าคนดูแล้วจะรู้สึกยังไง จะแบบจะชอบในสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันหรือเปล่า แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็เหนื่อยมาก เราเหนื่อยกันมากจริงๆทั้งพี่ปีเตอร์ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังอีกนับร้อยชีวิต ทุกคนแบบเหนื่อยยากกันมากๆเลยรวมทั้งนักแสดงทุกคนด้วย เพราะว่าเราก็จะเจออุปสรรคหลายๆอย่าง เรื่องอากาศเรื่องความรถแข่งเสื้อผ้าชุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็หนักหนากันมากๆ แต่ว่าเราก็ทำกันเต็มที่ใช่ไหมครับพวกเรา
ครับ
ผมเต็มที่ครับ ครับสุดครับ ครับ
ฝากทุกคนด้วยค่ะว่าเดี๋ยวเชื่อว่า EP แรก on ไปติดเทรนด์เป็นที่พูดถึงแน่นอน ยังไงก็คือหลายคนก็ต้องถามหา EP 2
วันนี้อาจจะยากนิดนึงนะเขามีคอนเสิร์ตกัน
ไม่หวังแล้วกัน
โอเค
ไม่หวังครับขอหวัง
โอเค ฝากแล้วกันค่ะ
ก็ฝากให้ติดตามกันครับ เพราะว่าจริงๆก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่พวกเราทุกคนอย่างที่พี่ชอตว่าคือตั้งใจมาก แล้วก็วันนี้เป็นวันออกอากาศวันแรก ถ้าย้อนกลับไปตอนซีซั่น1อ่ะวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราทุกคนบนเวทีนี้ครับเป็นวันที่ชีวิตของพวกเราทุกคนมันเหมือนกับ restart ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นทำอะไร ที่ไม่เคยทำแล้วก็ บางคนก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งของพวกเราทุกคนบนเวทีนี้ครับแล้วก็ อยากให้แฟนๆทุกๆคนนะครับมีความสุขกับ Pit Babe The Series ซีซั่น2เพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อ ขอบคุณแฟนคลับที่แบบ รักใน Pit Babe แล้วก็เป็นกระแสเรียกร้องจริงๆจนเราแบบ ลองมาทบทวนแล้วก็คุยกันคุยไปคุยมาก็ พอจะหาทางให้มันเป็นไปได้แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับทุกวันศุกร์ครับ 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31นะครับแล้วก็เวอร์ชัน uncut ครับทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ www.iq.com ครับ
ค่ะฝากให้พี่เตอร์ฝากในนามของ production หน่อยค่ะ
ครับ
ผมว่าพี่เอสชอตพูดหมดแล้วนะครับว่าเป็นความตั้งใจแล้วก็ ผมชอบที่พี่ชอตพูดคำนึงว่าเป็นสิ่งที่อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุขอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนหวังร่วมกันว่าเฮ้ยคนดูดูแล้วชอบสนุกมีความสุขแล้วก็ ดื่มด่ำไปกับตัวละครเนี้ยครับ ครับผม
1 2 3ถ่ายรูปกัน
โอเคยืนหน้ากระดาน
ดูค่ะ
มาหน้ากระดาน